เส้นเลย
อัดวิดีโอดีกว่า โอเค กลับมาเล่นเหมือนเดิม รอบนี้ขอร้องละอย่าให้กูตายก็พอ
เฮ้ย
เพราะทำไมอ่ะเพราะกูตายมาสองรอบแล้ว กูจะกลับไปเล่น Warzone
ว้าวแต่กูไม่ได้เล่นเลยจบแล้วล่ะกูอะ
ไม่ไอ้กูดูกูเล่นนี่แหละ เปลี่ยนเปลี่ยนรูปปั๊บ รูปต้องเป็นหน้า เอซี
เชีย
หนึ่งร้อยสามสิบ กับเกมคอ ดูก่อนว่าคนอื่นว่างไหม มันจำได้มันมีคนเล่นอยู่ โอ้ย
ท้อละจริงๆอ่ะ
ที่กูรู้คือ Ultimate Set กูไม่ทำงาน
ฮะ Ultimate Desmond วะ
กูจะรอโหลดอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนแป๊บนึง
Easy อ่ะ เจ็ด
วันนี้กูจะดูนี่อ่ะ ถูกตัดออกหมายความว่าไงว่าขาดหาย
กูไม่รู้
บัญชีบัตเทเน็ตขาดหายแป๊บนึง ขาดหายได้ไงไม่รู้
บ้าเจ๊ กู easy อ้าวเฮ้ย อะไรกันนี่
มาแล้ว
ไหนดูดิ ว้าว
เล่นเลย ไม่ไม่
ว้าว
เอ่อ ไอตัวนี้ไม่ต้องสนนะ เช็คปืนก่อน ราคาก็แปลกยังอยู่เหมือนเดิม เป็นไง
สุดยอด บันเทิง
ถ้าสมมุติกูใส่กระสุนนี้ใช่ไหม ห้าแม็ก
อ่ะ
กู ก็แตก เราพอยิงเสร็จใช่ไหมซ้ำด้วย เอ็ม ห้า ได้ โอ้ยระยะไกลเกิน
เหี้ยโม่
ข้อใส่ที่กูต้องเล่น เอ สิบหก คือเลยไหมปลดล็อกไอเอาหัวสโคปก่อน ถ้าสมมติมันหลุดอีกรอบนึงกูจะไม่เล่นเลยนะ
แม่มึงท้อเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงท้อเลยมึงเล่นไม่ได้ไอ้เหี้ย
ถ้าถ้าถ้ากูท้อนะ
ท้อจัดเลย เอ็มวีแหละ ตัวนี้
Use this time for some target practice. Real things coming soon.
ของจริงกำลังมา
ของแท้นะครับของแท้
กูโดดตรงนี้ก่อน นี่ไง เอ็ม สิบหก ที่กูแต่งเอง
เจ็บ
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
ว้าว
ไอ้นี่ ขาลง ไอ้นี่มันต้อง สับขบอย่างไกลหน่อย
โคตร อ้าวไม่โดน
ลงตรงนู้น ยิงไม่โดน
โคตรแม่นไหนเหี้ย
Prep time's over. Now you deploy to the war zone.
<laughs> มีการกระโดดสองร้อยหกสิบองศาด้วย ถ้าไปจอมันซาปะ
โนสโคป
New orders, kid.
แฟงวูด
เฮ้ย
We got intel there might be key information here to finally reveal that mole we've been hunting.
เฮ้ยคือเป็นนายเลย เหี้ยแกไม่ หายแขนตัว ร้อย
Now get out there and get to work.
แม่งตัวนี้พี่แกแม่งใส่แม่งยิงแพ้เหรอวะ
I'll see you on the other side. Battle Royale.
ตรงไหนดีวะ ถ้ามันมีสองที่ตรงเนี้ย กูไปลงนี่ดีกว่า
แล้วแต่
ตรงนี้มันเป็น ตรงหน้าติดกู เนี่ย ที่กูมาร์กอ่ะอันนั้นอ่ะติดกู
อ่า
Targets are up. Go take them down.
ใครมาวะ เก็บอาวุธก่อน แป๊บหนึ่งสายสาย สายโทรศัพท์แป๊บหนึ่งไม่ใช่สายโทรศัพท์สายคอมเอ้ย
<laughs> ใส่ครับ
ลิ้นพันหมดแล้วเฮ้ยอ๋อแล้วปืนมีอยู่เนี่ย เยี่ยม
ว้าว
อันนี้สีน้ำเงินไม่เป็นไร อืม
ของดี
เจอเงินอีกแล้ว เฮ้ยนี่แหละ ไป
โอ้ยของแท้
Friendly Guardian is active.
มองดักทำไมวะ
ทำไมกูได้สิ่งนี้ มาทำไมไม่มา เข้ามาสิ
You're being tracked by an enemy squad.
เอนเตอร์ เช็ค
Evade and survive.
กระจอกไอ้เหี้ย
นี่แหละ เอ๊ะคามีคา อี วี อยู่แต่การเดียนทำไมเยอะจังวะสเพ
Your squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy. Our Guardians lost power.
ว่ามัน อืม คา อี วี อีกแล้ว อยากเล่นนะปืนนี้
Squad mate has been cleared for redeployment.
แต่ว่ามีอันนี้แล้วอ่ะได้กลัวไปเล่น ที
You're losing ground. Move it.
เอ้ยไม่ดีเยี่ยม โทฟี่ไปเลย เคลียร์ศัตรูมาใช่ไหมจะได้ใช้เอนี้ได้ใช้ลิงก์
<laughs>
แล้วทำไมกูไม่หยิบมอเตอร์ไซค์สามล้อวะ
เออว่ะมึงก็กูไม่เข้าใจมึงเลย
Your squad mate is in the gulag. If they survive, they
มึงเอาไปทำไม
A T V marked.
redeploy. Head to the safe zone.
มาด้วยกัน
นะ มากกว่า
Most wanted contract here.
ว้าว
คอนแทค
ว้าว
Squad mate redeploying to the A O.
เราก็อยู่ตรงนี้เสร็จกัน
น่าจะกันเหลืออยู่นิดนึง
แล้วเพื่อนมาทำไมวะ
กูปิดดี
Your squad mate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. There's a bounty on your head. Eliminate enemies and secure supply caches to get rid of it.
เพื่อนเช้าอ่ะ
They tagged me!
โอ้ทีมกูสุดยอดเลยตายดูวะ
It'll take more than that. Watch your fire! You're shooting friendlies!
Your squad mate failed their mission. They're headed back to base.
I do you think you
เอ๊ะนี่แหละ
Assault rifle here.
ฮะ ต้องการแล้วเพื่อน กูมีหน้ากากทองแล้ว
อ่ะ ฟิล์ม
การ
ไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์ม
I need rockets.
ฮัลโหลได้ยินเหรอไอ้ไอ้โบได้ยินโบ
ตีน กูต้องอยู่นอกกูอยู่นอกเลยกัน
กูไปนอนแล้วนะเว้ย
นั่นไงมาละ
The bounty contract on you is closed.
เฮ้ยกูไปนอนก่อนนะ
Your squad mates are redeploying. Positive I D on the bounty targets. Hunt them down.
ไม่แหละ ไปขึ้นรถกัน จริงๆกูอยากซื้อนะแต่ว่า
Gas is moving in. New safe zone located.
อยากซื้อไอ้กูหลักเอาไปใช้นะแต่ว่ามีอยู่แล้วไง
กูไปนอนแล้วกูบ่าวเจอกันอ้าย
ไปไหนอ่ะ หนีกูละ
One's in the car. One's in the car.
Hello guys.
Hello, Daddy.
Copy. Counter U A V running signal surf. Solid copy. Counter U A V is blocking enemy recon.
Gas is moving.
ไปกันตัวละชลสกายอัลลอฮ์ What the fuck?
Your squad made it to the safe zone.
มาละมาละโอเค
Be advised, your squad is down. It's up to you now.
มีดโอเค อืม อืม มีด มีดอยู่ไหนมีดอยู่ไหน
That's how it's done. Ready up for redeployment.
วงนี้วงสุดท้ายมันกูหลักเป็นแน่นอน
Less than twenty-five, we're still standing. They hit us hard that time. Let's regroup and get back to the huh?
เออไอที่เห็นเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> ไอเมื่อกี้มันอัลลอฮ์ฮอกบอร์ดนะ
تصدى الطيران الحربي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
อย่างนี้ดีกว่าไปเล่นพันเดอร์
ไอ้ไอ้เหี้ยเหยียบใกล้
โอ้ย
คิดถึง
ไอ้นี่ก็โอ้ย
อ่าเบอร์ชีสเบอร์เกอร์
เมื่อกี้พี่เฉินว่าผมว่าอะไรนะ
เออไม่บาบาไม่ได้ว่าอะไรแค่พูด
แล้วพี่เฉินทำอะไรเนี่ย
เรื่องวอเทนเดอร์กำลังรังแกกันอยู่ตอนนี้เอกบีอยู่
แล้วทำไมแล้วแล้วทำไมผมเห็นในตัวทำไมผมเห็นในดีพี่เฉินทำไมไม่เห็นว่าขึ้นเรียกวอทันเดอร์
เอ้าใครยิงกูอีกอ่ะ
กูปิดครับ
ไอ้ เอฟเคอยู่
ผมปิดครับต้องกัน
โคเรียกไอ้นี่อะไรอ่ะ
ให้ผู้อื่นรู้ว่ากูเล่นอะไร
เจ้าหล่น เจ้าเจ้าเจียวหล่นอะไร
อะไรกันเมื่อกี้ใครพูดเจ้าเจี้ยวอะไรวะ
เหิน มึงใช้โอกาสนี้มึงใช้โอกาสนี้มาสแปมเหรอ
โอเคเสร็จแล้วไป
เอ้ยเขาตายคือดีแล้ว
เข้าห้อง
เขาตายคือดีแล้ว
ไลฟ์โอกาสมาแล้วโอเคต่อไปเล่นอะไรเล่นยังไงฮาวยังไงอะไรยังไง
ไปนะ ดูจาขอบมันเข้ามายังบอ ยับเข้ามาแล้วชวนพี่เฉินพี่ต้องชวนมันอ่ะ
เอ๊ะถามเนี่ย ถามเนี่ย เป็นอะไรกับวอทันเดอร์มากไหม
เสือก
เอาละ
ไอไอเอากันนี่ก็ยังไม่รู้ตัวเองว่ากูถ่ายวิดีโออยู่นะ
เสือกจริงๆอันนี้พูดจริงๆไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าเสือก
ด่ากู
โอเค
ด่ากูต่อหน้าวิดีโอได้
เรียบร้อยออกัส ออกัสโดนเตือนรอบสองใช่ไหมไอวี
มันมันสองรอบละเนี่ยกูเนี่ยเนี่ยมึงถามว่ากูอัดอยู่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยในจอกูเนี่ย ในจอกูกูก็อัดอยู่นี่เนี่ยเป็นเอ็นไอไมค์เห็นไมค์
รู้อ่ะ
อ่าไม่ใช่ว่า
กับเขียว
ไม่รู้อ่ะอัด
เห็นไมค์ขึ้นไหม
แต่ยังไงมึงมาถามอันนี้สอเอือกอ
ไมค์กับไอวิดีโอไมค์กับไออัดเขียวๆอ่ะเออนั่นแหละนั่นน่ะคือว่าอัดอยู่เว้ย
แล้วเองจะอัดทำไมเองไม่ได้เล่นไฟเอ็มซะหน่อย
อัด
โอ้ my กูกูกูไม่ได้กูไม่ได้เล่น
ไปเอ็มอะไรเนี่ยเขาก็เล่นอัด
FiveM เลยซ้ำกูกูเลยขอ
หาไรายได้เข้าชีวิตไงวะไอจีไอจาขอบ คนบางคนก็หารายได้จาก YouTube นะเว้ย
อัดลูกคอฟเล่นดิ ถามได้
เหี้ย
บิดดีดเลย ฟากเอก ไม่น่าเปิดเฟซเลย
Gear up fast, we're about to get evil.
Bird mark.
อัลลอฮ์อัลลอฮ์บอลอัลลอฮ์ อักบร
Enemies dropping into the A O.
อัลลอฮ์อักบรไอ้เหี้ย one shot one kill